สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ในคืนวันพระที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็วันนี้แอดจะมา ตามตัวเด็ดๆจากพญาบึ้งที่สวนยางนะคะ กับน้องปิงนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าคืนนี้ก็เป็นคืนวันพระนะคะ แรมแรมแปดค่ำนะคะ ท่านผู้ชมคะก็อยากจะมาตามล่าหาตัวเด็ดๆกับพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นตัวเลขพร้อมกันนะคะว่าคืนนี้พญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะแอดก็จะให้คุณยายน้องปิงเป็นคนไหว้ขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งกันนะคะ แล้วก็จะให้น้องปิงเป็นคนหย่อนตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชม
เชิญค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับคุณยายแล้วก็น้อง
เจ้าที่เจ้าทาง
ส่งตรงตะ
ปิงกันนะคะ
เด้
กาวตาใหญ่ละ
อนี่
เพราะว่าน้องปิงก็เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะ
ตึงมัดตกา จับเป็นตาตัง
ท่านผู้ชมคะแอดก็เลยอยากจะให้น้อง
สับห้อย มารับครู
ยะกราน
ปิงเป็นคนหย่อน
ยายเว
เฮ้ยมารับครูกีกรีดยางนี่
ตัวเลขนะคะ
เจเมียนเจบานจำปักกระจระ <laughs> បងចេះញ៉ៃច្រើនទេបងញ៉ៃ បានត្រេះ
อ๋อ
จ้ะ
ตั้ง คลิกไป
จ้ะปักเลยค่ะ
អូយអាគោចេះខាងបាយ
เลขหน้าตรังก็เพื่อโมตาใหญ่
โอ้ยเพื่อมูตังตรังเด้อตาใหญ่เด้อ นี่ เจ้าสมตึงมัดตึกกาก็อ้อยเพื่อมัวนะตรังตรังเด้อ
อ่ะตะเก้าหยอดด้วยเอา
เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมก็หลังจากเส้นไหว้เสร็จก็หย่อนตัวเลขนะคะ
ตะเก้าหยอดด้วยเอา
วันนี้เอสก็จะเขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะคะ ท่านผู้ชม
อีกแคบตัวอีกบัน
ก็คุณยาย
หยอดเลย
โอ้
กับน้องปิงเป็นคนหย่อนตัวเลขนะคะ
ยอดตัวจุดเราเลย อ่าน้องก้าวยอด ทางยอดอือ
เพราะว่าพญาบึ้งตัวนี้ก็ยังไม่เคย
ระวังไฟด้วย
แช่เด้อแช่เด้อโอ้
ขอนะคะ ท่านผู้ชม
ระวังไฟ
เพิ่งมาขอเป็นงวดแรกนะคะ
อ่ะ อ่ะยอดไป
จะหยอดเลยน้องปิงหยอดเลย
ยังจะตรุยจริงจ้ะ เดี๋ยวบางทียอดมาเลย ไม่ลอง
นี่น้องมวยน้องปิง
โอ้ระวังไฟด้วย
ยอดไปจุดรูเลยลึกๆเลยนะ
ตัวตะกาวอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ค่ะเธอเอไปจังเธอพังแค่ไปจังมูแต่ปกติ
เดี๋ยว จะยัง
แต่ดีพังเอาไว้ จุดรูนะ
ยังอีกใบหนึ่ง ไม่ยังไม่ลงไปเลย
ก่อนทีค่ะ สมตึงเงินตึกกาไว้สบายสบายเด้อ
ก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะคะ ก็พญาบึ้งเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ คาบตัวเลขขึ้นมาด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะก็เป็นใบที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะนำมาวางไว้นะคะ ท่านผู้ชม ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะก็พญาบึ้งก็คาบตัวเลขขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เป็นใบแรกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะคายทิ้งไว้นะคะท่านผู้ชม ครั้งแรกก็คาบมาใบเดียวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับเข้าไปใหม่นะคะแล้วก็จะคาบมาอีกรอบนะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมพญาบึ้งก็เข้าไปคาบตัวเลขขึ้นมาใหม่อีกรอบนะคะเป็นรอบที่สองนะคะท่านผู้ชม ก็ช่วยกันสังเกตดูดีๆนะคะว่ารอบนี้พญาบึ้งจะคาบมากี่ตัวนะคะ เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสักพักเขาก็จะคายทิ้งนะคะวางไว้นะคะท่านผู้ชม
ตุกร้อยตา เลี้ยงเล่นตัว เรียกตาเรียก ใบตัวตรองตรองเลยตาเว้ย
นี่นะคะท่านผู้ชมก็คาบตัวเลขขึ้นมาแล้วนะคะเป็นรอบที่สองนะคะ ก็ช่วยสังเกตดูดีๆนะคะว่ารอบนี้จะมีกี่ใบนะคะท่านผู้ชม รอบนี้น่าจะเป็นสามใบนะคะ รอบแรกเขาให้มาหนึ่งใบนะคะ
เดี๋ยวสุ่มไปเลย
พอรอบสองให้มาสามใบนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะพาท่านผู้ชมไปเปิดดูตัวเลขพร้อมกันนะคะว่างวดนี้พญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะก็พญาบึ้งก็คาบตัวเลขขึ้นมาให้แล้วนะคะ ในเวลาเที่ยงคืนตรงนะคะท่านผู้ชมคะ ก็แอดก็รอลุ้นตัวเลขกับพญาบึ้งกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะเปิดตัวเลข ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก็ขอสามตัวให้มาสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมคะรอลุ้นพร้อมกันนะคะ เอาเปิดเลยค่ะ อันนี้โกนนี่เนี่ยตัวนี้โกนตัวนี้โกนเนาะ ทีแรกก็คาบมาหนึ่งใบก่อนนะคะ
ซ้ำ
เปียกเหรอ
ตี
โอ้เลขสองขึ้นก่อนเรียงตรงนั้นเลยเออวางวางตรงนั้นเลย เออนั่นแหละ
แปดเก้า
แปด
หกหรือเก้านะ
อันนั้นหกหก จับจับกันเนี่ยนะ จับจับกันเนี่ยไม่อย่างนี้แหละ แต่ให้มันชิดชิดกันหน่อยนะอืม
คือไงนะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็พญาบึ้งวันนี้ก็ให้มาสี่ตัวนะคะ ก็มีสองมีแปดมีหกมีสี่นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองจับคู่ดูนะคะว่าจะชอบคู่ไหนได้บ้างนะคะ ก็ทีแรกเอสก็ขอสามตัวนะคะท่านผู้ชมแต่พญาบึ้งก็ให้มาสี่ตัวนะคะ ก็ใบแรกก็ขึ้นมา เลขสองนะคะท่านผู้ชมเลขสองใบเดียวนะคะ ใบแรกเลขสองใบเดียวนะคะพอรอบสองก็คาบมาสามใบ สามใบติดกันนะคะท่านผู้ชมพร้อมกันนะคะ ก็ครั้งที่สองก็คาบมาสามใบพร้อมกันนะคะท่านผู้ชมคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมลองจับคู่ดูนะคะว่าท่านผู้ชมจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ ก็พญาบึ้งตัวนี้ก็ของวดแรกนะคะท่านผู้ชมแอดคิดว่าน่าจะแม่นเหมือนกันนะคะเพราะว่า ท่านจะให้เวลาเที่ยงคืนตรงของวันพระนะคะท่านผู้ชม ก็จับคู่เล่นนะคะท่านผู้ชมสองแปดแปดสองก็ได้นะคะหรือไม่ก็แปดหกหกแปดนะคะ หรือไม่ก็หกสี่สี่หกนะคะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจับคู่ดูนะคะ แต่แอดก็คิดว่าตอนแรกมา มาเลขสองนะคะ พอครั้งที่สองมาสามใบนะคะแปดหกสี่นะคะ ถ้าสามตัวก็น่าจะเป็น แปดหกสี่หรือไม่ก็สองหกสองแปดหกนะคะก็แล้วแต่เราจะจับคู่ดูนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ท่านก็ให้แล้วนะคะท่านผู้ชมแอดคิดว่าน่าจะแม่นนะคะเพราะว่า งวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารอ รอลุ้นด้วยกันนะคะในงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะจะแม่นไม่แม่นก็รู้กันในวันที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม ค่ะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีไปกับพญาบึ้งตัวนี้นะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ